เรื่องมันมีอยู่ว่า เฮ้ย ยังมีเกมอะไรบ้างนะที่ยังเล่นไม่จบเนี่ย เดี๋ยวมาดูซิ อันนี้ดูเกมเก่าๆดีกว่า เผื่อจะได้มาเก็บรายละเอียด อันนี้อะไรเก่าสุด โอ้ โอ้ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า แล้วกูก็ต้องมาอยู่นะจุดจุดนี้ ไอ้บ้า วันนี้นึกครึ้มครับ อยากเอาเกมเก่าๆมาหยิบเล่นดูครับ มาค่อยๆเคลียร์โปรเจกต์ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโปรเจกต์หรือโปรเจกต์อะไรก็ตามครับ ว่าจะอยากเล่นอันเก่าๆบ้างให้มันแบบดูมีความอัปเดต
Hello, hello.
เลย คิดได้ ว่าไอ้เกมบ้านี่
Hey, you're doing great.
ครับ
Most people don't last this long.
ค้างไว้ที่คืนที่ สาม
I mean, you know, they usually move on to other things.
เขาว่า อะไรนะเราต้องแบบฉับไวหน่อยใช่ไหมค่อยๆแบบ
I'm not implying that they die.
ดูอ่ะ ดูกล้องหลายๆ ตัวแบบไวๆไวๆอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
รับมืออุ้ย อีไก่
Uh, things keep getting real
ไก่ จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครมันมาแล้วครับ
Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea.
โอเค ผมผม
If you happen to
ผมมีพลังงานด้วยผมลืมเลยเนี่ยภาคนี้ว่ามีพลังงานใช่
stuffed into a Freddy suit,
มีพลังงาน
uh, try playing dead.
พลังงานที่ สัมผัสไม่ได้ทุย ไม่ใช่ครับพลังงานกล้องโอ้โหอีไก่มาไวมาก
You know, then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume and such.
เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เพิ่งเที่ยงคืนเองนะ โอ้โห
Then again, if they think you're an empty costume,
เดินเล่นอย่างกับ คิดว่าเป็นสวนสนุกไง
stuff
สวนสาธารณะไง
and then do.
ฮะ
I wonder how that would work.
คือบอกตรง ว่า
Yeah, never mind. Scratch that.
จำใจ มากๆ
Best just not to get.
<laughs> ถ้าอยากดูต่อ กดไลค์วิดีโอหรือว่าคอมเมนต์ไว้ครับ
Okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
นะผมจะเช็คซาวทุยเช็คซาวหน่อย ว่ามีคนอยากดูหรือเปล่า ถ้ามีผมก็นะทำตามเสียงข้างมากครับ คือคือจะเล่นต่อก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็นะ จะขอบคุณมากทุยไม่ใช่นะฮะ เอาว่าตามใจคุณผู้ชมแล้วกันว่าอยากดูหรือไม่อยากดูนะครับ เอาว่าฝ่ายสมน้ำหน้าเนี่ย ก็นะช่วยกันช่วยช่วยกันคอมเมนต์มาครับ <laughs> แต่ถ้าฝ่ายให้กำลังใจครับ ก็กรุณาให้กำลังใจผมต่อไปครับ <laughs> ไอ้ภาคแรกเนี่ยมันน่ากลัวสุดอะใช่ไหมน่ากลัวจริงๆ เอ้ย เอ้ย ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวมันอยู่ โอ้โห เดี๋ยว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 มันมาใกล้แล้ว เอากล้องกูเสียอีก ชิบหายแล้ว งานเข้าครับ งานเข้า อะ อยู่ทางขวา เอ้า ไปทางซ้ายแล้ว ต้องมาดูทางซ้ายใช่ไหม จะบอกว่าก่อนผมจะมาเล่นเกมเนี่ยผมศึกษาครับ ศึกษาว่าจะรับมือกับไอ้พวกนี้ยังไงครับ อันนี้บอกก่อนเลย ผมจะไม่มีทางมาสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดสุ่มแปดสุ่มเก้าสุ่มสิบแน่นอน เพราะมันทำลายแบบบั่นทอนสุขภาพจิตของผมมาก และคนดูนะครับ นี่ผมไง ผมรักคนดูนะ แม้ไม่อยากให้ทุกคนตกใจครับ นี่ความหล่อของผม ไม่ใช่แล้วกลัวเองครับ มันอยู่ทางขวาเหมือนมันจ้องจะมาทางขวาอยู่เรื่อยเลยไอ้ไก่อะเฮ้ยเสียง ได้ยินไหม เหมือนผมได้ยินเสียงแบบ เสียงครางปะ อะไรเพิ่งตีสองนี่เหรอ มันช้าไปปะ โอ้โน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 เฮ้ยแต่ หมีกับกระต่ายยังไม่ออกมาเลยอะ บอนนี่กับเฟรดดี้ ชิกะมาละ ผมสงสัยหิวข้าวครับอยากกินพิซซ่า ไอ้เกมนี้มันน่ากลัวนะครับใครบอกว่ามันไม่น่ากลัววะ มันจะมีอยู่ช่องนึงครับมันชอบทำคลิปว่าเกมนี้มันไม่น่ากลัวครับแม่น่าตบกระบาลจริงเลย เฮ้ยนั่นอ้าว มันแง้มมันแง้มม่านแล้วครับ หมาป่าแง้มม่านแล้ว โอ้ยโอ้ยนั่น มันจะมาทางโซนขวาอยู่เรื่อยเลยไอ้ไก่อะ นั่นนั่นเราต้องคอยดูโซนขวาเฮ้ยแล้วไอ้หมาไอ้จิ้งจอกอะ จิ้งจอกอะมันจะมาทางซ้ายใช่ไหม คือเราต้องระวังเพิ่มปะ เราต้องดูกล้องมันเพิ่มแล้วก็ ดูไก่ ดูไก่ซีเนมดูไก่ อ๋อทำไมไม่ล็อกประตูดีๆวะเป็นผมนะผมจะหาไม้เหล็กเชื้อราตาตุ๊กแก <laughs> มาตีประตูครับให้แม่งเข้ามาไม่ได้ โอ้ย อะไรวะผมดูนาฬิกาก็ยังตีสองอยู่เหรอ คือมันเวอร์ไปปะ คือเกมมันจะนานไปปะ มันจะนานไปปะ โอเคอีสองตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมดูเหมือนว่าสองตัวนี้มันจะไม่ออกมานะผมเดานะ เพราะเห็นแบบมีแต่ไก่กับจิ้งจอกที่มันแง้มดูอะ แต่อีไก่นี่ก็ชิก้านี่มันก็ warp ไปเรื่อยเลยไม่รู้มันออกรองเท้า warp หรือใบ warp เมื่อกี้อันเนี่ย แล้วมันก็ไม่โผล่ตรงนี้สักทีนะ เหมือนแบบมึงมาโผล่ตัวให้กูเห็นดีกว่า ดีกว่าที่แบบไปไปมามารับรับล่อๆอย่างเงี้ยคิดเหมือนผมไหม ก็แบบมาแต่เสียงเหมือนเอ้ยโอ้โห ขอถอนคำพูดทันไหมเนี่ย ขอถอนคำพูดทันไหมเนี่ย หวังว่าจิ้งจอกคงไม่มามั้งไอ้ตัวนี้ผมว่ามันรับมือยากมากๆคือมันออกมาปุ๊บเราเผลอไม่ได้คือเราต้องรีบปิดประตูใช่ไหม มีคนบอกผมมาเหมือนกันนะครับว่าต้องรีบปิดประตูไม่ให้มันแบบเข้ามาง่ายๆพอมันวิ่งมาปุ๊บมันวิ่งมาเลยมันไม่ใช่มาโผล่แบบมองหน้ามองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองพร้อมๆกันทุยไม่ใช่ครับ โอ้โหนั่นไงมันมาแล้วปิดประตูเลยฮะ ปิดประตูแล้วนะคะ เออ เออ ต้องใจเย็นๆครับ ผมว่าเกมนี้มันมันวัดใจครับ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน ต้องฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟต้องต้องผ่าไปไปได้ยังวะ โอเคต้องฝ่าฟันอุปสรรค ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเหมือนผมทำไมเห็นเหมือนไก่สองตัว หรือผมตาฝาด เช้าฟาดฝัดฟักกินฟาดฟักผัด <laughs> เฮ้ยตีสี่แล้ว อีกสองชั่วโมงวะ สองชั่วโมงอ่ะ อืม จะว่าไปมันก็ไม่นานเอ้ยแต่ลืมไปครับดูแบต เกมนี้มันมีแบตใช่ผมลืมเรื่องแบตเตอรี่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องต่ายครับ น้องต่ายแม็กซิม <laughs> น้องต่ายแม็กซิมออกมาแล้วครับ เอา อุ้ย โอ้โห ไก่กาอาราเล่ เดี๋ยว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 ไปยัง เฮ้ยเดี๋ยว ไปแล้วนะ เอ้า ตายน้อยไปไหนอะ ตายแม็กซิมอะ ตายแม็กซิม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอใช้สมาธิครับ เพราะช่วงนี้นี่เป็นช่วงพีคครับ เป็นจุดพีคของเราเลย พอมันใกล้เวลาตีห้านะครับ พอตีห้าปุ๊บเนี่ย มันจะจัดหนักเราอย่างแน่นอนผมว่านะ และ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะพอหรือวะ อีกสักประมาณชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงอะ คงไม่ถึงสองชั่วโมงครับ น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่ง คิดว่าได้ไหม ผมว่า อาจจะได้นะ เอาอยู่ ผมว่าเอาอยู่ เอาอยู่ เอาอยู่ เฮ้ย เอ้า ชิบหายแล้วครับ อันนี้ผม อุ๊ย ใจคอไม่ดีว่ะ อ้าว โอ้โห เดี๋ยว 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 สามตัวไง ยังพูดไม่ทัน เท่าไหร่เลยเห็นไหม บอกว่าตีห้ามันจะจัดหนักเรา จริงด้วยครับ โอ้ย โอ้โห โอ้ย ละสั่นละวะ ละสั่นละวะ ละสั่นละก็ตอนละวะ เออ ไปยังวะ อีเนี้ย อีเนี้ย น่ากลัว รับมือยาก โอ้โห ไอ้ยัดเปียด ไอ้ยัดเปียด ออกมาไหมดูนะ ดูหลังเลย เจ๊จะมาก็มา เจ๊จะไปก็ไป ไอ้ยัดเปียด ไปยัง โอเค อีกประมาณชั่วครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงในเกม ให้เดา ให้เดา แต่ผมว่าน่าจะมากกว่านั้นนะ รู้สึกว่ามันต้องนานมากๆ นั่นไง เห็นไหม ตีห้าแม่งจัดหนักทุกคืนน่ะ ผมนี่ถ้าจำไม่ผิดย้อนไปดูครับคลิปแรกๆของผมเลยที่เล่นเกมนี้ โดนจัดหนักตั้งแต่คืนแรก ไอ้บ้า ใจคอนี่จะไม่ให้เล่นกันเลยใช่ไหม แต่ก็ยังไหวครับ เพื่อเธอคนเดียว ฉันยังไหว นี่อะไรพูดแล้วกูเนี่ย โอเคผมว่าจิ้งจอกคงไม่มาแหละ คอยระวังกระต่ายกับ ไก่กาอาราเล่ โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ ไอ้บ้า จะพอเหรอวะ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วย คือ ณ จังหวะนี้ ผมจะปิดประตูไว้ทั้งสองข้างทิ้งไปเลยได้ไหม แต่ผมไม่รู้มันจะถึงหกโมงตอนไหนไง อุ้ย อัลลอฮ์ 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 เย้